ดอกมะลิ บาน ปลูกอยู่หน้าบ้าน บานสวยงาม ดูบักเขียบหน่อยครับ น้อยหนา ต้นทับทิมครับ มันร้อนมากมันเลยแตก ผลมันแตกหมดเลย ดู มะนาวก็มีลูกนะ แต่ว่า มันแรงมากมันเลย ร้อน น้อยนา ดกครับดก ยอดมะกอก ดกครับดกจริงๆ
ฮะ ซื้อตัว
เตียงผู้ป่วยใส่ใส่ใส่นี่บอกใส่ถัง
นะครับ
เออว่างว่างเออ อืมสองอันนี่แหละนี่แหละเคลื่อนย้ายได้อันมา มานั่งตัวเนี้ย มันเคลื่อนย้ายลำบาก เวลาจะบุญมากจะเลื่อนมากก็ใส่เก้าอี้นี่แหละให้นั่ง
ซื้อเก้าอี้มาหมดแต่ว่าสิซื้อให้ยายนั่ง
นั่นละแบบนี้เราดูแลง่ายเพิ่นว่าอบตเพิ่นแนะนำ เพิ่นเลยไปจัดการจองมาให้
ขอบคุณบ่ได้หลาย
เออขอบคุณอบตที่เป็นธุระให้ อบตดาราเป็นธุระให้แต่ว่า เตียงมัน ของเก่าแล้วก็เลย
เอาไปไปขายเลย
เออมัน
เอาไปพักใจ
มันชำรุดไอ้ตัวหมุนปรับก็เลยใช้วิธีการใช้ <laughs> ใช้วิธีการ เอา
เกิด
อืม
เดี๋ยวแก้ให้ ลงไป
อ่ากำลังสิอาบน้ำเด้อบัดนี้สิเช็ดตัว เดี๋ยวสิถอดเสื้อแล้วก็เลย
ก็กูลงไหน
ปิด
ตัดลำ
นี่แต่บ่มีเน็ต
อืม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสินอนเขาก็เอาแพมเพิร์สว่างไว้เพื่อปวดเหี่ยว
โอ้มื้อนี้กินข้าวได้ ตั้งหลายสิบ สิบกว่าค่ำแล้วรังนก แข็งแรง ไปหมดบ่ หมดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รังนกหมดขวดนึงแล้ว ข้าวโอ๊ตอีก น่าสิอิ่ม
เอาแล้วพ่อ
ใกล้สิอิ่มแล้วมั้งนี่
พ่อ
อาปากบ่บ่ลงแล้ว อาปากบ่บ่ได้แล้ว อันสิบคำ สิบซ้อนโอ้ยก็หลายอยู่เติบอยู่ เอ้า ขวดน้ำโอ้โห
เนี่ย
เหยียบความที่พ่อ
ฮะ
เหยียบความเลยตัวนี้
อันนี้ก็
เหยียบความบ่
บ่อันเกือบมานั่งทับเกือบควม
ไป
ดวดค่อยๆเออค่อยๆแล้วค่อยจึ๊บใจ
กูเลยนะครับ
บ่ค่อยตั้งไว้กดกดฮะ
พ่อแล้วพ่อ พ่อแล้วมั้ง
ยังดูดมีแห้งดูดน้ำอยู่ตัว ตั้งไว้นี่มันสิได้บ่ถือความ ความความ ดีใจว่าได้ที่นอนไหม
ดีใจจ้า
เออ
ถ้าคือเห็นพอหลอกมา
ฮะ
ว่าว่าอีแม่พอหลอกมา
บ่อันนี้ผม
โอ้อีพอ
<laughs> ลูกเคยตัวนี้
อีพออีพออีพอ
นะ
อืม เห็นว่าโพสต์มา
นึกว่าเห็นไอ้แหม่มพอวอมา
อืม
แล้วได้โทรมาดอก บอกว่าบอกว่าบ่ต้องโทรมารู้ดอกมื้อหนึ่งโทรมาเทื่อหนึ่งก็พอ
เฮ็ดจั่ง
โทรมาเบิ่ง
อืม
เฮ็ดจั่งซี้มันสิเห็นบ่พ่อ
ก็ส่งให้ ส่งไป ส่งไปก็เปิดเบิ่งได้แต่บ่ต้องคุย
อ๋อ
ผมส่งให้เด้อ
อืม
อัดคลิปแต่ละมื้อมื้อนี้ ได้ที่นอนใหม่ อันเตียงแต่ว่าเฮ็ด ขาเสื้อเช็ดขาเสื้อเด็ดต่อเรียบร้อย ตากแดดหนึ่งมื้อแดดแรงด้วยวันนี้
อืม
เรียบร้อย แล้วว่าสบาย นอนสูงมันหายใจอิ่ม นอนต่ำมันหายใจบ่อิ่มทีแรกผมว่าจะไปซื้อเตียงให้อยู่เด้ เตียงเล็กแบบ แบบ สองพันกว่าบาท พอดีเนี่ยบปตก็บอกว่าได้เตียง เตียงนี้ก็ให้ยืมอยู่ก็เลยของอนามัย
บ่ซื้อแล้ว
เอามาเสร็จเอามา ขาเสื้อ ใส่เส้นไล่ใส่เด็ดต่อเรียบร้อย
อืม
ล้าง แล้วก็ตากแดด เชื้อโรคตายหมดแล้ว
อืม
ก็ใส่ นั่นล่ะ เดี๋ยวจะส่งส่งเรื่องความฝันไปให้เบิ่ง ให้แม่มันก็จะเบิ่งได้อยู่เด้อ นั่น